สวัสดีครับ อยู่กับพวกเรา คนอวดผี วันนี้เราจะมา ท้าทายเรื่องลี้ลับ สิ่งต่างๆมากมาย ของเลโก้ครับ
ใช่แล้วครับ ใช่แล้วทุกคน
โอ้
เดินระบุ
มีงาน
เฮอเฮอบุ๊ก
โอ้
ดูดูดู
เรื่องราวนี้กล่าวถึงโจรเอ้า
story
อ้าวไม่ทัน
เอา
อะไรที่
เอาเอา
เดี๋ยวนึงวะ
ไม่ให้อ่าน <laughs> เอาแล้วแหละ
ดูเฉยๆว่ะ
โอ้
กูแค่
เออว่ะเฮ้ยทำไมมุมมองเป็น
อ๋อ
อะไรอะหา
แบบนี้วะ
หาตังค์แล้วขโมย สามหมื่นดอลลาร์ แล้วทำไมกูอยู่หัว
อะไรอ่ะกำไรของทีม
เออ เอา ปัญหา
หัว
อ๋อ
หาบ้าน
กูอยู่หัวมึง
มันเหมือนให้ขโมยเงินปะ
เรามาขโมย
จะกูดู
กูสั่งแปลให้
อ๋อเสียงเสียงเสียงเกม
กูไม่ได้กลัว
เสียงเกมไม่เข้า อ๋อ
อะไรวะกูลืมเปิดเสียงเกม
อ๋อ เฮ้อ ลืมลืมเปิดเสียงเกมแม่ อะไรอ่ะ กดโทรศัพท์ กดอะไรอุ้ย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 
เสียงอะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะอ๋อ
โอ้ยตันกันตรงนี้อะไรเฮ้ยนน
เฮ้ย
เฮ้ยเงินเงินเงิน
กูเอากูเอาตอนนี้กลับบ้านได้ไหมกูเอาตอนนี้กลับบ้านได้ไหม
โอ้ เฮ้ยเสียงอะไร
กูเอาตอนนี้กลับบ้านได้ไหม
ได้ดิ
โอ้นี่ไงเก็บของเก็บของนี่นี่นี่
เฮ้ยนี่ไงเอาเอาดิเอาดิเอาดิ เฮ้ยใครใครใครแย่งไข่กูใครแย่งไข่กู
ลุ้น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  ลุ้นลุ้นติ้ง
เฮ้ยแย่งกันตรงนี้เลยวะ
เฮ้ยกดกดไฟหาพ่อรัวๆเออ โอ้สมกับเป็น Robux จริงๆ
เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้เปิดได้
Robux เซียน อ๋อเปิดได้ก็แย่ละ
อ้าวเปิดไม่ได้
ต้องต้องไปไหนต่อวะไปไปทางไหนต่อดีขวาขวาหรือซ้ายก่อนดีวะ
ค้นหา
อ้าว
ให้สำรวจบ้านปะ
เปิดประตูยังไง
เหรอโอ้ย
เออ
เกตเรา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 ต้องแยกกันนะจะได้สำรวจไวดี
หน้าตานะ โอ้ ไม่เอานะ
กูไม่รู้อ่ะ เอ้ยประตูนี้เปิดได้
ประโยชน์แล้วผี
เฮ้ย
เปิดได้
แล้วมึงแยกกันจริงไง
เออ
ประตูนี้เปิดได้
เฮ้ย
เสียงอะไร
กูเปิดประตู
มึงไม่เห็นหุ่นบนพื้นเหรอ
ไหน
ไม่น่ากลัวเลยสกิ๊ป
เห็นดิเห็นดิ เฮ้ย เสียงอะไรวะ ไม่เท่าไหร่วะเฮ้ยเงิน
เฮ้ยหุ่นไม่เยอะ
เอ้ยเจอโน้ตด้วย
เงินเงิน
ปนก่อนปน
เงินเงินเงิน
ปนก่อนปนก่อนปนก่อน
เอาเงินเอาเงิน
ว้าว
เฮ้ยใครใครปิดไฟ
เอิร์ธเอิร์ธมาดูโน้ตดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอิร์
เฮ้ยไอ้รถมันหันโค
ธมาดูโน้ตดิ
ไหนเอ้า
เก็บของเก็บของปนก่อนปนก่อน
อะไร เอิร์ธมาดูเอิร์ธมาดูโน้ตดิ
ใครปิดไฟเมื่อกี้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปดึง
ไม่ไม่มันปิดเอง
เก็บของเก็บของก่อนเก็บของเก็บของ
มันปิดเอง ปิดเองมันปิดเอง
ปนก่อนปนก่อน ปนก่อนแก้วก่อน
เกมมันปิดเอง
เก็บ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 เฮ้ยจาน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 
เก็บไง
มึงมึง
มากับ
มึงมึง
กดเก็บอ่ะ
ดูดูตรงประตู
<laughs> ปิดเลยกูปิดเลย
เลิก
กูปิดก่อนเลย ฮะ เฮ้ยเงินเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย ไปหมด
บักแก้วโดนแล้ว เอาเอา
เมื่อกี้อะไร
เอาเน็ตเน็ตเน็ต
อันนี้ห้องเดิมปะ
เน็ตกูค้างเหรอเอา
เอาบักหาเอิร์ธเอาบักปอบ
เอา
เอา แตกหนึ่งเงี้ยอ้าวคัดไอ้เหี้ยคัด
เอาเอิร์ธไปไหน
โอ้หลุดดิ
เออหลุด เออหลุด เอ้ยเอ้ยมาอ่านโน้ตนี่เอ้ยมาอ่านโน้ต
อย่าเพิ่ง
มาอ่านโน้ต
อย่าเพิ่ง อย่างาน
แล้วทำไมไม่มีแล้วอ่ะ
อย่าไม่มีเชี่ยอะไรเดี๋ยวถ้วยจามเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เฮ้ยเอ๋อเอ๋อ
มันเก็บสร้อย อะไร
อะไรอะไร
มันเปิดได้อะมันเปิดได้อ่าเดี๋ยวลองอ่านโน้ตดู
อะไร ประตูไปห้องเดิมไอ้สัตว์ไปไปเก็บสร้อยเก็บสร้อย
อี ตกใจหมด
ไปเก็บสร้อยตรงหุ่น เก็บสร้อยตรงหุ่นได้
ลองเปิดประตูนี้ดู ลองเปิดประตูนี้ดู
ไม่มีว่ะ ไหนไหนลองอ่าน
ไม่มีว่ะพร้อม
ไหนลองอ่านโน้ตดูดิ
ไม่ไม่
ฉันจะบ้าเหรอเธอกำลังมาหาฉันเธออยู่ในหุ่นเหล่านี้เอ้ยใครใครวิ่งเมื่อกี้
เราวิ่งไม่ได้เอิร์ธ
ไม่เห็นใช่ไหมเนี่ยไม่เห็นเนาะไม่เห็นเนาะ
ใครวิ่ง เอาเอาเอา
ไปแล้วเอ้าเอ้า
มันเนี่ย
เอาเอา
มึงเดี๋ยวไปแล้ว มึงเดี๋ยวไปแล้ว
เฮ้
โอ้ย นี่คนนี้
แค่ควายสิบล้านนี้เหี้ย
เรียบร้อย
เอา ไป
I am gay
เฮ้ยเหี้ย
อะไร
กูโดน
โอ้น่ากลัว
กูโดนหุ่นเด้ง หุ่นเด้งหันใส่กูตอนกูเก็บสร้อยมันอะ
แล้วไฟแล้วไฟมันดับยังไง
เอ้าแล้วเอ้า
อะไรอะไร
ไม่เห็นมีอะไรเลย เฮ้ยเสียงอะไรใครหัวเราะ
โอ้ยกูเสียวกูเสียวกูเสียวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอกูด้วยรอกูด้วย
เปิดไปเลย
เฮ้ยอย่าปิด เบอร์
เอ้ยเดินกลับไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชิดมุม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 
เปิดไปทำแม่งมึงไอ้สัตว์เดินไอ้เหี้ยเดิน
เฮ้ยกูกูมีไฟฉายกูมีไฟฉาย
เราเราเราไปทางไหนก่อน
ทางทางไหนวะ
เราทุกคนมี
เกมผีทำไมตอนกลางคืนวะเนี่ย
โอ้โอ้โอ้แย่ละเฮ้ยพ่อผมพ่อผม
พ่อมึงไอ้เหี้ยใครสอนมึงปล้นบ้านแบบนี้
โอ้ยวิวสวยอยู่เอ้ยเอาแล้วเอาหุ่น
หุ่นมันล้ม
It's okay
เฮ้ยคนนึงไปไหนโอเคโอเค
อ้าวเฮ้ยคุณมันคนมันมันซับกัน ใช่
สภาพไอ้เหี้ยหุ่นซ้ำกัน
มามา
เอ้า
เอาสักห้องเอา
แล้วเอ้า อย่าบอก
ห้องด้านหลังวะ
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเปิดเอาเอาห้องไหนก่อนเอาห้องไหนก่อน อ่า กูปิดห้องนี้เลยเราเอาห้องนู้นก่อนดีกว่า
เอา
เฮ้ยมันเชื่อมกันมันเชื่อมกัน
มา มึงติดกันไว้ติดกัน
มันเชื่อมกัน
เอ้ยมึงจะตันกัน
เหี้ย ไอ้เหี้ยห้องแม่งแบบไอ้ยี่ตายแน่แน่
นี่มันน่ากลัวจัง
ขโมยตังค์ ขโมยตังค์ขโมยตังค์
เฮ้ยเอาตังค์เอาตังค์เอาตังค์
ยังไม่ได้เล่นนานเนี่ย
เกมมันสั้นไม่ใช่บอกว่าช็อตั
เฮ้ยเสียงเสียงอะไรห วหัวใจเต้น
ไหนไหน
อย่าหันหลังไปใส่พวกเขาเฮ้ย
เฮ้ยมึงมึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันได้ขยับได้มันขยับได้
กูเห็นกูเห็นอยู่กูเห็นอยู่แล้วมันก็ล้มไปอ่ะเออเป็นไงวะ
เหี้ยดูดูแกงแบงไอ้สัตว์
มันมีอะไรวะโน้ตโน้ตเป็นอะไรวะโน้ต
มันมันเป็นเขียนเขียนอันนี้อะไรมันเขียนว่าอะไรวะเมื่อกี้อ่านไม่ทันกูตกใจก่อนเลยไหนเอาใหม่อย่าหันหลังไปใส่พวกเขาแล้วกูหันใส่แล้วเมื่อกี้
เออ
ยัง
เล่นเปียโนได้ไหม
โอ้ยเงิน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 
ใครดัน
โอ้
เอ้ยตอนกัน
โอ้ เฮ้ยแค่แค่นี้
เหลือห้องเดียวสินะห้องนี้เปิดได้ป่ะ
หรือตรงนี้ไปได้ ห้องน้ำไอ้เหี้ย
ปิดเลย
ไปห้อง
ปิดเลย เราเราเราเอาห้องนู้นก่อนไหม
โอ้ยเหี้ยอะไรวะ
ฮะ
ห้องน้ำก่อนไหมห้องน้ำมันสั้นกว่า
เฮ้ยดูตรงนี้ดิ
เออมาว่าอุ้ยเหี้ย
อะไรอ่ะ
จะเก็บตังค์ไว้ในห้องน้ำ
แต่มัน
มีอะไรอ่ะ
กูเหรอเนี่ย
ตกใจหมดมันเป็นหุ่นหุ่นเฉยๆกูตกใจ
โอ้ย โอ๊บแม่มึงไอ้สัตว์ เฮ้ย
เฮ้ย
มาพัดโอ้
เฮ้ย เฮ้ย
คิดมุมคิดมุม
เฉียดมุม
คิดมุม
เฉียดมุมโอ้
คิดไปคิดมุมคิดมุม
เอามาแก้วหายโอ้ไม่ใช่มันอยู่นู่น
มันแก้วไปไหน
โอ้
โอ้โห
โอ้ โอ้
แล้วหุ่นไปอยู่ตรงนู้น
เฮ้ยเอ้าหุ่นหาย
หุ่นหุ่นไปอยู่นี่
เสียงใครวิ่ง
ไม่ไม่
เสียงใคร
เสียงอะไรแตกแตกแตกอะได้ยินปะ
ได้ยิน
สปิน
กูไม่กล้าเดินแล้วกูไม่กล้าเดินแล้ว
เฮ้ย
กูไม่กระเดินแล้ว
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำก่อนห้องน้ำก่อน
โอ้ไม่เอาไม่เอาเอามันเฮ้ยเจนตอนเอาแม่มึงเฮ้ยเจ๊กู
ห้องน้ำก่อนมามามา
เอานะ
พร้อมกันเข้าไปพร้อมกัน
มา หนึ่งสองสาม
ไปไป
เอ้ยเอาไปเอาไป
จะปิดกันไป
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เข้าไปพร้อมกันพร้อมกัน
อ่าอ่าเอาจริงเอาจริง
เอาดีเอาดี
อ่ะหนึ่งสองสามไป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 
เข้า
มามามา ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เจ๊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 
มีกุญแจด้วย
สวย
ฮะ
มันอยู่ข้างหลัง
ทำไมห้องน้ำมันดู
แกเหรอ
อะไร
มันอยู่ข้างหลัง
สภาพ
เสียงอะไร
กูชิดมุมเลยเหี้ย
อาบน้ำดีกว่า
เสียงอะไร
โอ้ย
โอ้
เชื่อไหมถ้าไฟถ้าไฟดับอีกรอบเชื่อไหม
เสียงอะไร
เฮ้ยก็ไม่มีอะไรนี่หว่า
ถ้าไฟดับอีกรอบเชื่อไหม
กูว่าต้องต้องรีบหาตังค์ว่ะไปไปไป
ไอ้ตู้เปิดตู้เปิดตู้ได้ไหมเปิดตู้ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่มีไม่ เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ไม่มีนะไม่มีบังอืด
ไปไปรีบหาตังค์รีบหาตังค์กูว่าต้องต้องต้องแข่งกับเวลาหรือเปล่าวะ
ที่จริงแล้วอ่ะ ที่จริงแล้วมันเป็น time limit ต่างหากเกมนี้มี time limit ต่างหาก
แหมตัง
ใช่เหรอวะ เฮ้ยเสียงอะไรอยู่ด้านซ้าย
แล้วพวกนี้เรายังไม่ไปเลยนะ
มันห้องเชื่อมไง
ไปถามแม่มึงอะ
เอ้ย
ปิดหรอแม่มึง
กูหาแก้วแม่ง
ห้องครัวห้องครัวห้องครัว
เฮ้ย เสียงอะไรเพื่อน
เออเฮ้ยเฮ้ยตู้เย็นตู้เย็นตู้เย็น
อ๋อ ต้มอะไรอ่ะ
อย่างไรวะ
เฮ้ยนี่มีคนอยู่ดิเราอุ่นใจแล้วมีคนอยู่
ทำไมเสียงนี้ ไม่หาย ทำไมเสียงเกมหาย
โอเคโอเคโอเค
ทำไมเสียงเกมหายทำไมเสียงเกมหาย
ใช่ไหมทำไมเสียงเพลงหายวะ
ทำไมเสียงเกมกูหาย
เราไม่เห็น
เพื่อน เพื่อน
เออ
ประคบประประคบประ
มีโน้ตอยู่ตรงตู้เย็น
จริงจริงไหม
ไม่อ่านไม่ได้อ่านไม่ได้
กูไปกลางมุมละเหี้ย
อ่าไหนลองดูดิ
แล้ว อ่านไม่ได้
ไม่มันอ่านมันอ่านได้อยู่มันอ่านได้อยู่นะห้องใกล้ๆเราไม่เห็นคุณเลยแต่ได้ยินคุณอะไร
อ๋อ
เอาเฮ้ยเสียงกลับมา
เราไม่เห็นคุณเลยอย่าได้ยินคุณไม่รู้
เฮ้ยเสียง
เฮ้ย
ว่าคุณอยู่ครึ่งเดียวเวลา
เสียงมันสัตว์ป่า
เชี่ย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  เธอถูกล็อกและ
ได้ยินปะ
อ๋อเสียงก็ก็แค่เสียงมันหลุดแค่เสียงมันหลุด
กดกันไปกดกันไปกดกันไป
คิดมุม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 
ตายด้วยกันตายด้วยกัน พวกเราจะตายด้วยกัน
เย้
มันต้องแข่งต้องแข่งกับเวลาไอ้เหี้ย
ใช่เหรอวะเฮ้ย
ไหนเวลาไม่เห็น
เฮ้ยเฮ้ยมันมาหุ่นมาหุ่นมาหุ่นมา
ทำไมกูทะลุทำไมกูทะลุผนัง
คิดมุม
ใครถอยใครถอย
คิดมุม
ไม่มีใครเดิน
ทะลุผนังเลยเนี่ย
ไม่มีใครเดินเลยสัส เหี้ย
ผีที่อะไรก็กลัวมาเลย
เออมาดิมาดิ
ผีตกมาเลย
เฮ้ย
ทุกคนดิ
โอ้ ผีกระจอก
ไอ้เหี้ยห้องครัวไม่มีตังค์กัน
เราเราเราเดินเลาะเรื่อยๆไหมเราโอ้นี่ไงเรา
เฮ้ย
พอมีเว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันโผล่ตัวนั้นเลยเฮ้ยไป
ไหนไหน ไหนไหน ไหน มันอยู่ไหน เฮ้ยกูมีกุญแจฮอ hallway key นะกูมี hallway key นะเอาไงวะ
มัน
ตรงนี้หรือเปล่า
ตรงนี้
ตรงไหนวะ
เนี่ยเหรอ
ตรงนี้หรือเปล่าตรงนี้เปล่า นี่ก็ออกไปข้างนอกเหรอ มันเราเพิ่งเข้ามา
นี่ไงกดมา
ออกออกไอ้เหี้ย
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยทำไมตอนแรกไม่มีหุ่นตัวนี้ไม่ใช่เหรอหรือว่ามีวะ
ไม่มี
เออมันค่อยอยากไปเรื่อยอะไรเหี้ยปะ
เอากุญแจเปิดดี มันที่เดิม
เสียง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  เสียง
ฮอลเวย์อยู่ไหนอะ
เฮ้ย เติมไปดิเหี้ย
ฮอลเวย์ก็
ประตูด้วย ไปคน
อาจจะทางนี้ปะ
เฮ้ยเหี้ยมึงดูโต๊ะ
โอ้ เฮ้ยมันขึ้นมาเต้นเพื่อน
มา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 
เฮ้ยมันถืออะไรด้วยอะ
เดินกูว่าต้องเดินต้องเดินต้องเดินต้อง
มา
ไปดิไปดิไปดิ
มึงไปไหน
ไม่รู้รู้
เร็วเร็วเปิดเปิดประตู
เปิด
เฮ้ยอนาคิน
อะไร
มึงแย่แล้วไอ้เหี้ยอะไรนอนอยู่ตรงนั้นน่ะ
เหี้ย มันทะลุแบบอ่ะมึงเห็นไหมล่ะ
กูยอมแพ้ ออกเกมแล้ว
มันทะลุเพดานอ่ะ
ใช่เหรอไหนวะ
คุณต้องออกเกมแล้วกูโดนแล้ว
เฮ้ยอย่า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 เพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็น
ไม่มีอะไรพ่นเลยอ่ะ
เออเฮีย
เฮ้ยแสดงว่ามันทำกับเวลาปะเพราะว่ามันผีมันจะตามหลังเราใช่ไหม
อ่ะ
ไม่ใช่
ตามหลังเราเว้ย
อ๋อเฮ้ยเปิดเปิดไว้เปิดไว้เราจะได้เดิน
เฮ้ย
<laughs>
ไม่เดินจะเดิน ไม่เดินจะเดิน
เออ
มามาเฮียกูเดาเอง
เฮ้ยเรามี leader ว่ะ
ทำไมกูได้กินอะไรจาก
เฮ้ยใครแอบมองใครแอบดู
สวัสดี
อะไรใครดำเลย
มึงเห็นไหมเนี่ย
กูเห็นไม่ทันไม่รู้
เฮ้ยกลัวอะไรวะเขาแค่แอบมองป่ะแสดงว่าเขาเราเขาชอบเรา
ทำไม อ่าเธออยู่หน้าจอเต็มไปทุกคนเลย
โอ้ยเหี้ยไอ้พ่อมึงตายไอ้เหี้ยสัตว์
โอ้ ยจะ หนึ่งสด
โก
รัดรัดแม่งเลยกูจะอะไรรัดแม่งเลย
โก ดีดี
รัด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 กันสี่คนพร้อมกัน
ไป ที่เบอร์เกอร์
โอเคโอเคมามากูนับหนึ่งถึงสามนะหนึ่งสองสาม
อะไรด้านหลังเรา เฮ้ยเดี๋ยวหยุดหยุด
เสียงอะไรเสียงเสียงเสียง
วิ่ง
เฮ้ย
ชิดมุมชิดมุม ชิดมุม
<laughs> ทำไมเราอยู่บนนี้วะทำไมเราอยู่บนนี้ทำไมเราอยู่บนนี้ <laughs> มึงดูการชิดมุมของพวกกู
กูขึ้นด้วยกูขึ้นด้วย
<laughs> กูรอดแล้วพวกมึงไม่รอดแล้ว
กูว่ามันเป็นแบบที่กูคิดหรือเปล่าเนี่ย เขาวงกต
ก็บอกมันจะตามหลังเราไง
ใช่เหรอ
บอก
ไม่ใช่หรอมั้ง
ไม่ใช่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  อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยเฮ้ยกูเข้าห้องนี้ก่อนได้ปะกูกูรู้สึก
เรา
safe ในห้องนี้อ่ะ
ใช่ไหม
ใช่
เออว่ะ save
ก็เอ็
safe zone
จริง
ก็
นี่เนี่ย
เฮ้ย
เยอะนะอะไรแต่
ปะเกี้ยวปะเกี้ยว
เฮ้ย
ปะเกี้ยว
แก้ว
พวกมึงไปไหนอะ พวกมึงไปไหน
อ่ะเป็น
เฮ้ยกุญแจวะ
เก็บกุญแจมันคืออะไรเนี่ยเก็บกุญแจ
storage key
ยกโทษให้ฉันที่รัก
เก็บกุญแจ
ตอนนี้ฉันรู้ทำผิดพลาดครั้งใหญ่
storage key storage key เก็บกุญแจ
<laughs> ใครก็ตามที่อ่านจดหมายฉบับนี้
เฮ้ยออกให้กูเก็บดิ
ต้องยืนยันว่าฉันทำอะไรเสร็จแล้วอะไรวะฉันทำอะไรเสร็จแล้ว เรายังสำรวจไม่ครบเลยนะ
ทางเดิมทางเดิม ทางเดิมทางเดิม
เฮ้ยเงินเงินเงิน
กุญแจ
เงินเงินรูดรูดรูด
เฮ้ยเก็บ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 
เก็บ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 
เออลองกดตัว Q ดิ
คิวเหรอ ไม่ไม่ได้ไม่มีอะไรนะ
อย่ากดตัว Q ตัวอย่ากดตัว Q
อะไร
มันจะล็อกมันจะล็อกไอ้มันจะล็อกเมาส์
เอาชิบหายแล้วไอ้เฮียที่กวนตีนด้วยแล้ว
ทำไมไม่เดิน
ฮะไม่กำลังเดิน
ก็บอกว่าอย่ากดเลยมันจะล็อกเมาส์
มามา
เฮ้ยอะไรอยู่ด้านหน้าเพื่อนกู
ไม่มีไม่มี
มันก็แค่หุ่น
เฮ้ยอะไรอ่ะมันคืออะไร
ไม่มีเหี้ยอะไรเหี้ยทางบางวาย
แจด้วย มีกุญแจด้วยมีกุญแจด้วยเฮ้ยกุญแจ
อุ้ยเปิดอะไรเนี่ย
เฮ้ย
อุ้ย กูกูกดเปิดอะไรสักอย่างเอา
นี่ไงเฮ้ยเดี๋ยวพวกมึงมันมีกุญแจอยู่มันมีกุญแจตรงห้องหุ่นอ่ะเมื่อกี้น่ะ
ทางลับว่ะ
ใช่เหรอไปไป
ไปเก็บมาเก็บมา
ไปไปไปเอากุญแจก่อนไปเอา
ไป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 เอากุญแจ
กุญแจก่อน
กลัวอะไรวะมันก็แค่หุ่นปะ
อ่ะ
เก็บ
เออ
กุญแจห้องกุญแจห้องได้ละ
ยังไงอ่ะ
ใช่มันมัน
กุญแจไง
มันก็แค่หุ่น
กดเก็บเลย
ลุมคี
อ๋อกูกูอะไรเนี่ยอ๋อ
เอาเอ้ยเป็นไร
อ๋อกูกูกด
อะไรไก่อะไรเออไก่อะไร
กูพิมพ์พิมพ์ภาษาเฉยเลยอะไรวะ <laughs>
เอาพวกมึงพิมพ์ตรงยังไงอ่ะ
ปิดแชทยังไงวะ เฮ้ยเสียงอะไร เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ชิดมุม
อะไรอ่ะ เฮ้ยกูติด
ไม่มีอะไรหรอกไอ้เหี้ย
เออเหี้ย
ถ้าถ้ามันให้เราหนีผีอ่ะเราต้องวิ่งได้แล้วเว้ย
อืม
แสดงว่าเราจะไม่เจออะไรอันตรายอะไรสิ่ง
จริง
เออบอก
กูรู้สึก safe ว่ะ
ตัว
เราจะไม่ตายแต่ว่าเราจะเจอจะ
เฮ้ยกุญแจอีกแล้ว
เราจะ
เฮ้ยตัง
เฮ้ยไหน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  เฮ้ยแต่แต่ก็ก็รู้สึก safe กับเกมนี้อยู่นะเออก็
มึงเห็นใช่ไหมเมื่อกี้มึงเห็นใช่ไหมเมื่อกี้มึงเห็น
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
มึงดูดิผมผม
ฉันไม่ต้องการเป็นตอนนี้
ผมผมมึงดูตัวผมผม
<laughs> มึงแย่แล้ว
ต่อหน้าต่อตากู
เฮ้ยอันนี้มันเก็บได้เฮ้ยอันนี้มันเก็บได้
เฮ้ยเอาใครใครดันกูเอา
I don't เอ้ากูไม่ต้องเอ้า I don't need it now อ่ะมันบอก I don't need it
แสดงว่าอาจจะต้อง
กูจะเก็บอ่ะ
ลงลงไปด้านล่างก่อน
อุ้ยเหี้ย กูเก็บแล้วแม่งหลอกกูเลยเหี้ย
ใช่เหรอโอ้ยเฮ้ย
ขอโทษที่พูดฟัง เดินไปเดินไปไปห้องลับไปห้องลับไปห้องลับ
โกลิซูลีโอ้
อันนี้เปิดได้ปะไม่ได้นะพาไปห้องลับก่อน
นำ
เฮ้ยมันมันเหมือนเออมันมีใครนำวะกูไอสัตว์กูด้วย
นี่อันนี้อะไรอ่ะปิด
Boss battle boss battle
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เรามี boss battle เราต้องต่อสู้กับบอส
ก็ไม่มีอะไรนี่หว่าก็ห้องโล่งๆเลย
เชื่อไหมตุ๊กตาจะมาใกล้ๆ
ดูจาก
กลัวไม่น่าลงเลย
เพื่อนกูว่าด้านหน้ามันทำไมกูรู้สึกไม่ safe เลยวะ
Boss battle boss battle
เราไม่ตาย
แกแกแกนำ
boss battle
เราไม่ตายหรอกเราไม่ตายหรอกมันแค่
มันเชื่อมัน
jump scare เนี่ย
บอส มันคือ boss battle แม่งโคตรโล่งเลยเฮ้ย
เออ วะ อะไรเนี่ย
เฮ้ยมีแผนที่ด้วย
โอ้ แล้วอะไรถูกอะไรถูกฝังอยู่วะมันแปลกๆปะเหมือนศพเลยอะ
แล้วสองหมื่นห้า
ก็ศพไงเฮียเนี่ยมีเลือดด้วย
ใช่เหรอเฮ้ย
เอ้ยมีเห็ดด้วย
เฮ้ยวงโกดเพื่อน เบดรูม
อะไรเนี่ย ไม่มี มันไม่มีให้กูกดเลยอะ
เฮีย ขาคนนี่ไงมี อ้าวไอ้เหี้ยปิดไฟ
เหรอ
ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs>
อ๋อนี่ฟิวฟิวฟิวต้องเอามาใส่อันนี้ปะ
เรามาทำอะไร
เฮ้ย
อ่าแล้วฟิวเราไม่เก็บแม่งไม่ให้เก็บ
โอเค โอเค ปิดมุมเลย
กูว่ารู้แล้ว
อย่ากดปิดไฟฉายดู อย่ากดปิดไฟฉายนะ เปิดไฟฉายนะดู
อ๋อแสดงว่าอันนี้คือ
ติด
ให้เราใช้แล้วปะหรือว่าไง
ยังเรายังไม่ได้เก็บ
เราต้องไปเก็บ
ให้เราลงมามาทำอะไรวะตรงด้านล่าง
เออตรง
ไม่รู้เอิร์ธกดคลิกขวา
เฮ้ยเฮ้ย
กด
ห้องลับห้องลับ ห้องลับโอ้ย
โอเค
มันมามึงเห็นไหมมันมาแล้วนั่นไง
ไหนห้องลับไหนห้องลับ
นี่ห้องลับห้องลับเนี่ย กดไม่ได้อ่ะ เนี่ยมันเป็นห้องลับไหมเนี่ยใช่ปะ
เฮ้ยโห
เออ
ดูดิมันมีปุ่มตรงนี้ตรงเดียวนะ
เปิดไม่ได้
เรา
ไปหาฟิวไหมไปเอาฟิวไหม
เราไปไม่ได้เปล่าตอนนี้
ไปเอาฟิวก่อนไหมไปเอาฟิวก่อนไหม
เออ
เออไปเอาฟิว
กาฟิวกา
เนี่ยปุ่มเปิดไฟเราลืมเปิดปะ
ไม่อันนี้ปุ่มปิดประตูเปิดปิดประตู
อ่า อ่า
ประตูอะไรอ่ะ
ประตู
ประตูนี่ไง นี่ไงใครปิดอ่ะไอ้สัตว์
ไอสัตว์เออ
<laughs> เปิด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  อ่ะไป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 ขึ้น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 
ไปไปไปโอ้ยไม่
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย ขึ้นสิวะเพื่อน
ปิดใครปิดไว้
ขึ้นไป
เอาเอา
โอ้โห
โอ้โหตาย
หัวกูติด
เออ
เอาเอา
ใครติดหัวกูติดได้
ไม่รู้นะ
มาหาเกล
ไม่ใช่กู
แล้วก็โทษกูว่ากูปิดไอ้เหี้ยดิ
เปิดไว้เปิดไว้ไปดิไป
เอาไปเอาฟิวก่อนไปเอาฟิวก่อน
เอาฟิวเหรอ
อยู่ตรงไหนอะ
ไปอยู่ห้องไหนนะกูลืมละ
เนี่ยเนี่ยห้องไทยห้องไทย
เออกูเราไป
หรือว่าตรงนี้เป็นกุญแจห้องเก็บ
ไม่ใช่
ไม่ได้
ของวะ
ปิดไม่ได้ฮัลโหล
ไม่ได้ งั้นงั้นเราก็ไปที่อื่นก่อนไปไปไป
ลุง อ๋อห้องนี้ยังไม่ไปหรอ
เสียงอะไรวะเพื่อน
ไม่มีอะไร
เพื่อนกูทำไม
ไม่กูทำ
อ๋อไม่ไม่มีอะไรนี่หว่า
มานี่มานี่มานี่
ออกแล้วงอนละ
พอกูรู้ละ
ออกออกแล้วออกแล้ว
ไม่มีก็เฮียแหละ
ชี้ชี้หาหาเลยสัตว์เฟดดี้อ่ะเอ้ยไม่ใช่
นี่แต่ว่ามันยังไม่รู้มันยังไม่เห็นหุ่นสีแดงเลย
ใช่ไหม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 
มึงมึงอย่าเรียกดิ
กูว่าพวกเราพวกเราอ่ะ
เอาเพื่อนไปกันเถอะ
มึงอยากเจอเหรอ
พวกเราหันหันหลังด้วยกันตลอดเวลาไงมันก็เลยไม่มาปะใช่ไหม
มึงก็ตัวมึงก็เกินไอ้เหี้ย
นี่กูว่าห้องนี้ปะใช่
ไปห้องไหน
เอ้าหุ่นหุ่นหาย
ห้องนี้ปะ
หุ่นหาย
โอ้กูติด
นี่ไงห้องนี้จริงด้วย
เพื่อน หุ่นหายไปตัวหนึ่งเพื่อน
ก็บอกว่าหุ่นมันตามหลังเราตลอดมึงก็เชื่อมึงก็ฟังหน่อยดิเหี้ย
ห้องนี้ห้องนี้เพื่อนห้องนี้
ไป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 ดิไปดิ
เออแล้ว
กูติด
เออแล้วไอ้ตัวแดงตอนนั้นไปไหน
ไม่รู้เดี๋ยวไม่รู้ว่ะหายว่ะ
มีประตูเปิดเลย
ที่เราเห็นตอนนั้นอะ
เฮ้ยนี่ของของของด้วงทองด้วงทอง
เออ
ด้วงทอง
นี่เจ๊ นี่ดูในรูปดิ
ใช่ไหมมัน
นี่เสื้อแดง
รูปไหน
อ๋อเขาถักผ้าด้วยเสื้อแดง
ไม่ มันก็แค่รูป พี เอ็น จี จากใน Google
ขโมย
อ่าเฮีย I kill my wife because
จดหมาย เธอ ฆ่าภรรยาของฉัน เพราะเธอขับรถฉันบ้า
ชีต้องการให้ฉันทำตุ๊กตามากขึ้นเฮ้ยอะไร
ไอ้เฮียตกใจหมด
อีเหี้ย
และทำ
หาที่หลบซ่อนหาที่หลบซ่อน
เฮ้ยมีโค้ด
ฮะ ฮะ
หาที่หลบซ่อน
ทำไมทำไมมีอะไร
มันบอกให้หาที่หลบซ่อน
ทำไงอ่ะ
เฮ้ยโห
เออเนี่ยมันมันเนี่ยเอาเอาเอาที่ถีบอะมึงเห็นไหม
เออ objective ว่ะ
หรือว่า
Please study a changing me
เนี่ยตู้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 
โอ้ย ชิบหายแล้วเอิร์ธ
เปิดได้ไหม
ไม่ได้
นี่ซ่อนนี่ซ่อนตรงนี้
ซ่อนซ่อนแล้วซ่อนแล้ว
เฮ้ยเปิดตรงนี้ได้
บอสไม่ไม่
เปิดตรงนี้ได้เพื่อน
ไหน
เฮ้ยอย่าดันกู
กูติด เฮ้ย
มันบอกให้เราใช้ชั้นใต้ดินอ่ะ เราต้องไปเอาฟิวอ่ะ เราต้องไปเอาฟิว
เฮ้ยตู้เซฟตู้เซฟเนี่ยมัน
เฮ้ยยังหรอกเลย
เอามันเป็นตัวสี
เฮ้ยนี่ห้องอะไร
ห้องแรกเลย
อ๋อห้องแรก
เฮ้ยจะปีบบักเกี้ย
เฮ้ยใคร
ฮ่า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 
ปิดเหี้ยอะไร
ด่าบังเอิญผิดไอ้สัตว์
เอ้ากูกู
ปิดจ้ะ
ไป
กูไม่ได้ปิด
ไปเอาฟิวกันเถอะไปเอาฟิวกันเถอะ
เอ้า what กูกูเออ ฟิวพอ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 
ไปไหน
โอ้โอ้มันมาแล้วไอ้สัตว์
ไปทางไหนอะ
ฮะ
ไปห้องครัวไหม
เดี๋ยวฟิว
อ้ออ้อไปห้องครัว
เฮ้ยมันหัวโล้
เราเราต้องอ้อมไปทางไหนนะเราเราต้องอ้อมไปชั้นใต้ดินแสดงว่าเราต้องไปทางนี้ห้ามให้มันเห็นปะเราก็อ้อมห้องนี้เว้ย
มาไม่รู้ อยากอยากทดลองไปเดินไปหามันไหม
ไม่
โอ้จบแล้ว
เอ้า
เฮ้ยกูว่ามันมันไม่ทำอะไรหรอกมั้งมันก็เหมือนหุ่น ทั่วไป
อืมเออว่ะเพราะว่าชีเป็นตุ๊กตาใช่ไหม
ไอ้กูวิ่งไหมล่ะไอ้กูวิ่งไปสิบคูณร้อยไปหามันไหมล่ะ
เอาเอาเ
เอาไหม
ไอ้เหี้ยเน็ตกูหายแล้ว
อาเพื่อนกูอยู่ไหนเอา เอา
มันคือพร้อมหาย
เอา โอ้ยนี่ไงนี่ไงเนี่ย
เออดีมาก
เอา
โอ้ดึงตัวดึงตัว
แหลกไอ้เหี้ยเน็ตกูเน็ตกูพอดี
เอามาครับผมควิกซิเวอร์ไอ้เหี้ย
<laughs>
มันเน็ตเน็ตกูแหลกเน็ตกู
ไปไป
ไอ้เหี้ยโกจัง
ไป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 
เน็ตกูแหลก เน็ตกูแหลกพวกมึงเดินเดินไป
มีคนกำลังวาร์ป
เลิก
เหี้ยเน็ต
It's okay
กูจำห้องไม่ได้ห้องอยู่ตรงไหน
เน็ตกูแหลกถูกเวลาใช่ไหม
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เปียวฟิวเปียวฟิว
ไปเอาฟิวก่อน
มันมันต้องตรวจสอบก่อนเหรอเอ้ยทำไมวายเก็บได้ไม่เก็บวายกันวะ จบละ
เอา
มามามาฟิวฟิวฟิว
อืม
เสียงอะไร
โอ้ยเนี่ย
ใครวิ่งมาหากูเมื่อกี้
มากูหน่อย มากูหน่อยสักคน มามามาไปเอาฟิวก่อน
กูกูกู
มาเอาฟิวมาเอาฟิวอยู่
กูกูวิ่งผ่าน
เฮียโคตรจัง
ปะเกี่ยวเดินเดิน
นี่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 
มันต้องไปตรวจก่อนปะ
ฉันยังไม่ต้องการมัน
ใช่มันต้องไปตรวจก่อน
เมื่อมันต้องเกินเหี้ยอะไรไฟมันก็
เอาแย่ละ
สัตว์
เอาแย่ละ
โอ้ยเหี้ยเกมเกมหัวดอ
เออมึงหยิบ มึงหยิบมาเลยที่มึงโง่จังวะ
เฮ้ย
<laughs>
เอางี้เอางี้พวกพวกมึงไปตรวจเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไปเก็บ
ดื้อดิ
เอาพวกพวกมึงตรวจพวกมึงตรวจเดี๋ยวกูเก็บไว้เพื่อนใครวิ่ง
ไม่ใช่พวกมึงไป พวกมึงไปตรวจเดี๋ยวกูไปเก็บเดี๋ยวกูเก็บฟิวเดี๋ยวกูรอรอตรงนี้
เฮ้ยมันวิ่งมามันวิ่ง มันวิ่งมา
<laughs>
มันวิ่งมา
กูร้อน
มันวิ่งมา
อ้าวแล้วเพื่อนกูหายไปไหนหมดอ่ะอ้าว
กูนี่อยู่กับมึงอยู่ด้านหลังเลยเนี่ย
อ้าวใช่เหรอไหนไหนโอ้ยตกใจหมดไหนวะมัน
พวกพวกมึงเร็วเร็วรีบตรวจรีบตรวจกูยังอยู่นะกูยังอยู่นะบน
ได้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 
ไอ้เหี้ยบอกกู
ไปสิคุณเลย
มันดูกลัวมันดูกลัว
ไอ้กูอยู่กับพร้อมก็ได้อะแยกแยกทีมแยกทีมสองสอง
อ่ะ <laughs> มึงให้คนกลัวผีกับคนกลัวผีไปอยู่ด้วยกัน เฮ้ย
สอง
เอ้ยกูติด
ใช่ไหม
อะไร
สองสอง
ทำไมกูกูติดอะไรวะ
มามา อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูนำให้เดี๋ยวกูนำให้
เอิร์ธกูติดอะไร
แก้วแก้วแก้วกอดกันไว้แก้วกอดกอดกันแก้วกอดกัน
เอิร์ธเอิร์ธมึงเดินเร็วเกินไปเร็วกูหน่อย
แก้วกอดกันแก้วกอดกันกอดกัน
อ่าน อ่าฟังนะ ฟังนะพวก
แก้วกอดกัน
เดี๋ยว
มึงต้องไปไปเปิดแผงควบคุมเดี๋ยว
แป๊บนึง
กอด
กูจะเก็บทันทีเลย
เออเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยเหี้ย
เหี้ยกู
โอ้มันจับเมียมาทำหุ่นเหรอ
เออใช่มันจับเมียไปทั้งหมดเฮีย
เออไอ้เหี้ย
ตกใจเกมผี
เหี้ย
เร็วๆสิวะ
เถื่อนจัด
เร็วๆสิวะ
เฮ้ยตรวจพวกกูตรวจอยู่พวกกูตรวจแก้วแก้วตรวจตรวจ
เป็นไงฟิว
โอ้ฟิวพังฟิวพังเอาเอามาด่วน
เฮ้ยเก็บได้แล้ว
คิดแล้วปั๊บปั๊บปั๊บ
พร้อม เก็บได้แล้วเก็บได้แล้วเก็บได้แล้วเพื่อน
เก็บได้แล้ว
เพื่อนเพื่อน
มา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 พร้อมเดินมาพร้อม
เพื่อนแก้วปะเราอยู่
ว่าว่า
เราอยู่ใต้นี้
เพื่อน
เราอยู่ใต้นี้แก้ว
มามาตามตามอยู่ตามอยู่
เอิร์ธเอิร์ธ เอิร์ธ
ฮะว่าไง
เอิร์ธมึงเห็นใช่ไหม
เห็นกูเห็นดิวะ ใครวิ่งมาใครวิ่งมาเอ้า เอ้า เฮ้
แน
พร้อมมาพร้อมมาพร้อมเดินมา
่ เออกูไม่อยากเล่นเกมผีแล้วพอ
พวกกูมาแล้วพวกกูมาแล้วพวกกูมาแล้วความช่วยเหลือมาถึงแล้วไม่ต้องห่วง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
กูมาเร็ว
มาพร้อม
มึงมึงพระเอก
เปิดเปิด
กดดิ
ไหนอะ ฟิว
นี่ไงฟิวใส่ด้านบน
เอ้ากูเก็บฟิวไปแล้ว
ใส่ด้านบน เนี่ยใส่ด้านบนเออแล้วก็เปิด
ไฟไม่เป็น
ติด
เฮ้ยเอ้ย
กูข้ามไฟ
กูติดอะไรเนี่ย
อุ้ยเหี้ย
วิ่งวิ่งวิ่ง
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยเหี้ยสัตว์เย็ดเม่ มาเพื่อนมา
หากุญแจหากุญแจอะไรอ่ะ
แล้วไงต่อค้นหารหัสค้นหารหัส
รหัสเหรอเอ้านี่ไง
ฮะไปเปิดไปเปิดตู้เซฟปะ
เออว่ะ
มันของกูบอกหากุญแจดิ
เออว่ะ
อ๋อนี่คือศพเมียป่ะอันนี้คือศพเมียศพเมียนี่
หรือว่า
เนี่ยห้องลับเนี่ย
อันหรือว่า
นั่น นั่น
นี่ห้องรับได้แล้วห้องรับได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ไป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 
เพื่อนทำไมมันคุ้นๆวะ
ได้ บ้านบ้านมึงไฮเทคเนาะเฮีย
ใช่ไหม
เออบ้านไฮเทคจังวะ
กูว่าด้านหลังมันเหมือนจะมีนั่นไง
หยุด
ด้านหลังมีเพื่อนด้านหลังมี
แครี่กูด้วยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูยืนด้านบนหัวมึงนะพร้อมเอ้าเฮีย
บนหัวไอ้
เฮีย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 
เฮ้ยกูไม่อยากอยู่หลังสุดโอ้
มึงตายแน่มึงตายแน่ เฮ้ยทำไมเหมือนมีทาง
พอพอที่
เฮ้ย มันมาผีมา ผีมามาเร็ว
มาวิ่ง
มันมา ทำไมกูวิ่งไม่ได้
วิ่ง เดินไปเดินไปตรงไหนก็ไปไปเดินไปเลย
มาอยู่มาอยู่
หันไม่ต้องหันเดินไป
มาอยู่มาอยู่
อย่าหันหลังเลยไปเลยไปเลย
ไม่ต้องหันไอ้เหี้ย โอ้ย
กูนำแม่งเลยอ่ะ
เดิน เออ
ไม่เราไม่ไม่ได้วะ
ฝึกพบฝึกพบ ทำไมมันผีมาทางนี้ ฝึกพบโดนเลย
เอา
ผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ โอ้กูไม่สนดีแล้วกูไม่สนใจเลยกูไม่สน
เฮ้ยกูเจอกูเจอทางออก ทางออกทางออก เฮ้ยจูเนียร์คงหลังมึงจูเนียร์คง หลังมึง
โอ้กูรอด
บ๊อบเบอร์
กูรอด
โอ้
กูรอดไอ้ควาย
โอ้
เอ้ากูล่ะ
ตาย
คุณเจอคุณเจอวิธีหลบหนีไหม แม้แต่แม้คุณ จะมีแต่ว่ารอดจบ
คืนคืน
อ๋อนี่คือจากโจทย์สอง
คืนสินค้าไหม
เออกูตายเนาะ
เออว่ะ คืนสินค้าไหมกดคืนสินค้า
O.